สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูไมค์สอนออนไลน์นะคะ อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ใครที่มีนะคะสินค้าอยู่แล้วหรือว่าอยากจะขายสินค้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ จะสร้างเพจยังไงวันนี้นะคะ ครูไมค์จะมาแบ่งปันในฉบับของครูไมค์นะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะเพียงแค่ ห้า นาทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามครูไมค์ด้วยนะคะอ่าเราก็จะมาเริ่มเลยตั้งแต่ EP หนึ่งนะคะ การสร้างเพจหรือว่าสร้างหน้าร้านขายของออนไลน์ยังไงนะคะอ่าเราจะไปสร้างหน้าร้านหรือว่าเพจของเราง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกท่านนะคะที่มีสินค้าอยู่แล้วนะคะเรานะคะ ก็จะมาตั้งชื่อกันนะคะ หลายคนเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง หรือว่าจะตั้งชื่อเพจยังไงนะคะ คิดไม่ออกแต่ว่าเรามีสินค้าที่จะขายอยู่แล้ว หรือว่าบางคนยังไม่มีสินค้าเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะศึกษาเรียนรู้นะคะ อยากจะเริ่มมาศึกษาว่าเอ๊ะการที่เขาสร้างหน้าร้านหรือว่าสร้างเพจเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ ก็มาดูได้ที่คลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย เราจะมาตั้งชื่อนะคะ ตามสินค้าที่เรามีหรือว่านะคะ สินค้าที่เราคิดว่าเราจะขายนะคะ ก่อนอื่นเลยทุกท่านนะคะ เห็นคำว่า เห็นคำตัวที่มันเป็นแว่นขยายนะคะ ตัวนี้เรานะคะก็กดเข้าไปและเราก็พิมพ์นะคะ เราอยากจะค้นหาชื่ออะไรนะคะ เราพิมพ์ได้เลยนะคะ เช่นของครูไม้นะคะ ก็พิมพ์คำว่ากาแฟนะคะ พิมพ์คำว่ากาแฟเนื่องจากว่าครูไม้นะคะ ขายสินค้าที่เป็นกาแฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่าด้านบนมันจะมีคำว่าเฟรมรูปภาพวิดีโอเพจนะคะ Market Page นะคะ ตรงนี้เราก็จะมานะคะ ติ๊กคำว่าเพจนะคะ ติ๊กคำว่าเพจ เพราะว่าเราจะไปดูนะคะ ร้านค้าของเพื่อนๆที่ขายสินค้าเหมือนกันกับเราหรือว่าแนวเดียวกันกับเรานะคะ เช่นกาแฟนะคะ ก็จะมีกาแฟทั้งหมดเลยนะคะ กาแฟเกรดพรีเมียมนะคะ กาแฟเกรดพรีเมียมสามสามรูม coffee กาแฟสุขภาพอะไรพวกนี้ก็จะมีนะคะ เพจที่เป็นกาแฟยาวลงไปเลยนะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะกดเลื่อนลงไปดูนะคะ ว่าเรานะคะอยากจะตั้งชื่อหรือว่าอยากจะ เอานะคะ ชื่อเรานะคะ ตัวไหนที่มันโดนใจเราสามารถที่จะนะคะหยิบมาใช้เป็นชื่อของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะใช้สูตรคำว่า C O P Y นะคะอ่าทีนี้นะคะอ่าเราจะมีวิธีการยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะหนึ่งเราต้องมาดูว่าเราขายสินค้าอะไร เช่นกาแฟ ลูกชิ้นทอด น้ำปั่น ผลไม้ ส้มตำนะคะ เราต้องนึกถึง keyword หรือสินค้าที่เรากำลังขายอยู่นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง สินค้าของเราดียังไงนะคะ เช่นกาแฟเกรดพรีเมียม ไม่มีน้ำตาล ส้มตำแซ่บเวอร์ ลูกชิ้นทอดไร้น้ำมันนะคะต้นอ่อนทานตะวันปลอดสารพิษ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราจะบอกว่าเราขายอะไรแล้วก็มันมีคุณสมบัติดีกว่าเพจอื่นๆ หรือแม่ค้าคนอื่นๆยังไงนะคะ และก็นะคะอ่าพอเรานึกถึงแล้วว่าหนึ่งเราขายอะไรสองมีคุณสมบัติยังไง และเราต้องการอยากจะสื่ออะไรให้กับท่านผู้ชมนะคะ เช่นวันนี้ครูไม้นะคะ ก็จะมายกตัวอย่างเรื่องของการตั้งกาแฟนะคะ ชื่อของกาแฟเช่นกาแฟ เกรดพรีเมียมนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราก็ลองนึกดูว่าเราขายอะไรมีคุณสมบัติหรือมีจุดเด่นยังไงที่จะทำให้ร้านค้าของเรามันแตกต่างจากคนอื่นๆนั่นเองนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้วิธีการนะคะ ตั้งชื่อเพจของเราง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะอ่าถัดไปหลังจากที่เราได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้า Facebook ของเราซึ่งเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะอ่าครูไมค์ก็เข้ามาสู่หน้า Facebook ของครูไมค์นะคะ ชื่อจริงและไมค์สายแก้วนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะมากดติดตามหรือว่ามาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์ต่างๆได้เลยนะคะอ่าหลังจากที่เราเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวเราแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ภาพโปรไฟล์ของเราที่ชื่อของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เข้ามาสู่หน้านี้เสร็จแล้วเราจะเห็นนะคะ ขีดสามขีดด้านบนขวามือ ขีดสามขีดด้านบนขวามือนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะคลิกที่ขีดสามขีดตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนขวามือนะคะ เวอร์ชันนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชันนะคะในการสร้างเพจในโทรศัพท์ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ หลายท่านคงจะสะดวกในเรื่องของการนะคะใช้โทรศัพท์นะคะ เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถที่จะทำออนไลน์หรือขายของออนไลน์ได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยในสามขีดตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เราจะเข้ามาสู่หน้านี้เราจะเห็นธงสีส้มๆนะคะ ซึ่งมันจะเขียนคำว่าเพจนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยมีการสร้างเพจมาก่อนเลยนะคะ มันจะไม่มีจำนวนของเพจที่เราได้ระบุอยู่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเคยมีการสร้างเพจมาบ้างแล้วนะคะ มันจะบอกจำนวนของเพจของเราเช่น ยี่สิบสาม เพจของคุณนะคะ เราก็สามารถที่จะกดตรงสีส้มๆธงตรงนี้ไปดูเพจของเราได้เลยว่า มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยสร้างเพจมาก่อนเราก็กดธงตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่าเรากดสร้างเพจไปเลยค่ะ ต่อไปพอเรากดสร้างเพจเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านจะเห็นนะคะว่ามันมีเครื่องหมายบวกนะคะ อยู่ด้านบนซ้ายมือสุดเลยนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือสุดเลยจะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าสร้างนะคะคำว่าสร้าง ตัวนี้เราก็กดเครื่องหมายบวก กดคำว่าสร้างไปเรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วจะเข้ามาสู่การเริ่มต้นการใช้งานนะคะ เข้ามาสู่การเริ่มต้นการใช้งาน เราก็ทำการเริ่มต้นใช้งานโดยกดนะคะ เริ่มต้นใช้งานนะคะ สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ และมันก็จะให้เราตั้งชื่อเพจของเราว่า คุณต้องการตั้งชื่อเพจว่าอะไรนะคะอ่าตรงนี้ครูไมค์ก็จะตั้งว่ากาแฟเกรดพรีเมียมนะคะอ่ารับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือว่าส้มตำเจ๊หน่อยนะคะสามพร้าวหรือว่านะคะน้ำปั่นน้องเตย น้องใบเตยสามพร้าวนะคะ หรือว่าอ่าต้นอ่อนทานตะวัน น้องอ่าน้องเอมี่นะคะปลอดสารพิษอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็ตั้งเลยนะคะว่าเราขายสินค้าอะไรนะคะ มีคุณสมบัติหรือมีข้อดีจุดเด่นยังไงที่จะทำให้ลูกค้าของเรามาเลือกซื้อสินค้าในเพจของเรานั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ตั้งชื่อของเราตัวนี้แนะนำว่าในการตั้งชื่อนะคะ มันจะมีความยาวนะคะจำกัดอยู่ว่าไม่เกินเท่าไหร่นะคะ เราต้องไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ทีนี้ในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ มันจะมีอยู่ด้านล่าง มันจะเป็นเครื่องหมายที่เราทำให้เราอ่าอ่าอ่าเปิดนะคะ มันจะเป็นปุ่มเล็กๆสีน้ำเงิน เราก็จะกดปุ่มนะคะ ให้มันขึ้นสีน้ำเงินเล็กๆตรงนี้นะคะ มันก็จะอนุญาตให้เราตั้งชื่อนะคะ เวลาเราตั้งชื่อ ถ้าหากว่ามันไม่สัมพันธ์กันนะคะ Facebook เขาก็จะแนะนำเราแล้วเขาจะตั้งชื่อให้เราสักสองอ่าสามชื่อ เสร็จแล้วเราก็นะคะดูว่านะคะ อันไหนที่มันสัมพันธ์หรือว่าเราชอบตัวไหนเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ และเรานะคะหลังจากที่เราตั้งชื่อได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะกดถัดไป ตัวนี้ในการตั้งชื่อนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่พอใจในชื่อเพจของเราเราไม่ต้องลบนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะแก้ไขนะคะ ชื่อของเพจของเราได้เลยนะคะ ใน อี พี ถัดไปครูมาจะมานะคะ แบ่งปันว่าการตั้งชื่อนะคะ เพจของเราที่เราได้ตั้งไปแล้วมันไม่ถูกใจหรือว่าเราอยากจะเพิ่มเติมรายละเอียดนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีมานะคะ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เรากดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อไปพอเรากดถัดไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาเจอหมวดหมู่นะคะ ในการที่เราสร้างเพจนะคะ หลังจากที่เราสร้างเพจไปแล้วเราเราขายสินค้าอะไรเราต้องมาดูว่าสินค้าที่เราขายมันสัมพันธ์กับหมวดหมู่ตัวนี้หรือไม่นะคะ เช่นบางคนนะคะขายน้ำปั่นนะคะ มันก็จะมีบอกว่าอาหารและเครื่องดื่ม หรือท่านใดที่ขายผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะ เราก็จะบอกว่าความงามและสุขภาพ หรือใครที่ขายอาหารเสริมนะคะ เราก็จะบอกว่าวิตามินอาหารเสริม หรือใครที่ขายกับข้าวนะคะ เราก็จะเลือกร้านอาหารแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์นะคะ ค้นหาหมวดหมู่ตรงนี้ให้มันตรงกับสินค้าที่เราขายอยู่ได้เลยนะคะ อ่าตัวนี้นะคะมันบอกว่าเพิ่มได้ถึงสามหมวดหมู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเลือกหนึ่งหมวดหมู่ก็ได้ หรือจะเลือกเพิ่มเติมให้ครบทั้งสามหมวดหมู่ก็ได้เลยนะคะ หลังจากเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีด้านล่างนะคะคำว่าถัดไปนะคะ เราก็กดคำว่าถัดไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะคะว่า ในการขายสินค้าเพจของคุณมีเว็บไซต์หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่ามีเว็บไซต์เราก็จะคัดลอกลิงก์มาวางไว้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นขายส้มตำน้ำปั่นหรือว่าลูกชิ้นทอดหรือว่า ต้นอ่อนทานตะวันเราไม่มีไม่มีเว็บไซต์เราก็สามารถที่จะติ๊กขีดถูกตรงนี้ก็บอกว่าเพจของเราไม่มีเว็บไซต์นะคะ เราก็เลือกได้เลยแล้วเราก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีเพจเราก็กดว่าไม่มี แต่ถ้าหากว่าเรามีเว็บไซต์เราก็สามารถที่จะเอามาวางไว้ได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปหน้านี้นะคะ เราจะมาเพิ่มหน้าปกนะคะ หน้าปกแนะนำว่าหน้าปกของเราควรที่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้สวยงามเพราะว่ามันจะได้สมดุลกันนะคะว่า อ่าอ่าตรงนี้มันเป็นขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มันจะได้สมดุลกันถ้าหากว่าเราเอาเป็นแบบนะคะ ลูกเต๋ามาใส่นะคะ หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะทำให้เสียองค์ประกอบไปนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ถัดมาเป็นภาพโปรไฟล์นะคะ ถัดมาเป็นภาพโปรไฟล์ ตรงนี้แนะนำว่าถ้าหากเรานะคะใช้รูปพรีเซนเตอร์จะดีที่สุดนะคะ เช่นสมมติว่าเราเป็นร้านเจ๊แหววนะคะ ส้มตำแซ่บเวอร์ เราก็ควรที่จะมีเจ๊แหววอาจจะเป็นคุณแม่นะคะที่ ใส่เสื้อกันเปื้อนแล้วก็กำลังตำส้มตำอยู่ยิ้มสวยๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ภาพโปรไฟล์ได้เลย หรือว่าเราขายเบเกอรี่ขนมปัง หรือว่าบราวนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาโลโก้นะคะ มาใส่ได้เลย ถ้าหากว่า ร้านของเรามีโลโก้นะคะ มันก็จะทำให้ร้านของเรานะคะ หรือว่าเพจของเราดูเป็นมืออาชีพน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานะคะ อ่าใส่หน้าปกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ภาพโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ อย่างเช่นของครูไม้นะคะ ก็จะเป็น Room Coffee กาแฟไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไร้ไขมันทรานส์นะคะ ช่วย detox block burn build boost นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักได้ด้วยนะคะ เป็นกาแฟที่เพื่อสุขภาพ แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ก็คือมีพี่บอยปกรณ์นั่นเองนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะอ่าเป็นเพจให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ แค่นี้เองค่ะ การสร้างเพจนะคะ การสร้างเพจหน้าร้านของเราโดยไม่มีนะคะ ค่าจ้างให้กับลูกจ้างนะคะ เราสามารถที่จะดูแลแล้วก็เป็นแอดมินเองนะคะ เราไม่มีค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าเช่าต่างๆ ก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายนะคะทำให้รายได้ของเรามันเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งในโลกของออนไลน์นะคะ ซึ่งหน้าร้านของเรามันจะเคลื่อนที่ไปทุกที่เลยนะคะ ง่ายไหมคะ ตัวนี้ก็เป็นอันว่านะคะเราสร้างเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นะคะอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการสร้างเพจในนะคะ อี พี ถัดไปนะคะ เรายังไม่พอเท่านี้นะคะ นอกจากว่าเราสร้างเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการตั้งค่านะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีความยาวนะคะ มากเกินไปนะคะ ครูไมค์ก็เลยทำมาเป็น อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง นะคะ สำหรับ อี พี หนึ่ง ก็จะเป็นการสร้างเพจเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูไมค์ด้วยนะคะ มาเจอกันกับ อี พี ที่สองนะคะ เป็นการตั้งค่าเพจของเราสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ